เฮ้ยไอ้หนุ่มเองนั่นแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับใครที่ไม่กดติดตามวันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะคนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ภูเขาไฟกลับมาระเบิดอีกครั้งนะฮะกับราวาบักนะฮะมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Piece Shinobi Life 2นะฮะแล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับและที่สำคัญนะฮะลาวาบักเนี่ยยังมีบริการขาย ID ต่างๆด้วยนะฮะซึ่งก็จะมีเกม Blox Fruits Free Fire RV นะครับยังไงก็เข้ามาดูได้ครับลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ ก็อตโรบักบริการรับกดเพชรนะฮะใน map All Star Tower Defense ในราคาถูกสุดคุ้มเลยนะครับแถมยังมีบริการรับกดผลต่างๆใน map Blox Fruits ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ยังมี game pass ด้วยสามารถมาใช้บริการได้ครับลิงก์ใต้คลิปเด้อมาใช้กันเยอะๆ My Hero Rising เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะฮะวันนี้เนี่ยอยู่กับพี่อีกครั้งนะฮะพี่โน้ต Channel สุดหล่อนะครับและในวันนี้เนี่ยเรานะฮะอยู่กันในเกม My Hero Rising นะฮะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมเกี่ยวกับอนิเมะเรื่อง My Hero นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อ1สัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับมันสดๆร้อนๆตรงไหนวะเนี่ยไม่ไงเอาละครับเกมนี้เนี่ยหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยให้กดคำว่า spin อัตลักษณ์นะครับเพื่อเป็นการสุ่มนะครับมันก็จะมีเจ้าอัตลักษณ์บอกเรานะครับว่าอันไหนนั้นเทพสุดนะครับซึ่งเทพสุดจะเป็นเจ้าสีแดงอันนี้เว้ยเห็นไหม Hell Hot ใช่ let's go แล้วก็มี One for All แล้วก็มี Cremation มี Hell Flame มี Ice นะฮะซึ่งระดับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือระดับ Common อันนี้คือ Rare นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นระดับ Epic นะครับอันนี้เป็น Legendary ซึ่งคนที่ดวงดีแบบกูนั้นมาละ Legendary 1อันมา let's go มานะครับดูว่ากูจะได้อะไรนะฮะนี่โอกาส Legendary คือ 0.5% นะครับดูดิกูได้ไหม ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจก็ไม่เสียดาย เอาละครับคุณผู้ชมเข้ามาแล้วครับในเกม <laughs> ทำไมกูตลกหน้าตากูจังวะ <laughs> เอาเลยฮะและนี่คือภายในเกมนะครับและนี่คือหน้าตาของพี่เองนะครับนี่โคตรหล่อเลยนะครับ My Hero กู Note Channel นี่นะครับภายในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าเกมนี้นี่คือเกมดีมากๆเลยอันนี้ใครเนี่ย บูลลี่โอ้โห ชื่อมึงนี่แบบ อัปมงคลสุดๆแล้วมึงดูหน้าตามันโอ้โห เยิ้มเชียวนะครับอย่างนี้ต้อง นี่นะต่อยแม่งเลยมาดิมาดิสัตว์กู มาเดี๋ยวลองดู skill อัตลักษณ์มากเลยฮะอัตลักษณ์แข็งตัวฮอตตีไงมาดิเจอพลังอัตลักษณ์แข็งตัวกูโคตรเท่เลย ฮ่านี่นะซัดไปดอกหนึ่งนะครับรู้สึกว่าเราจะเป็นอัตลักษณ์ของคิริชิมะนะครับใช่ไหมกูจำชื่อมันไม่ได้แต่ว่ามันคืออัตลักษณ์แข่งตัวนะครับถ้าชื่อผิดชื่อถูกขออภัยด้วยไม่ได้ดูนานละ เลดกาเลต นี่ไงหูระยะไรอุ้ยระยะไกลมากไม่ใช่ระยะอะไรระยะไกลมากนะครับบอกเลยว่าโดนเลดกาเลตกูนี่ไงโมโอ้โหเกือบตายเลย มานะฮะแล้วก็เกมนี้มีระบบปาร์ตี้ด้วยแล้วก็มีระบบ stat ด้วยนะครับนี่เฟิบโอ้มีอะไรเนี่ย strength มี durability นะครับแล้วก็มี stamina นะครับอันนี้นี่น่าจะเป็นค่าความ แรงของอัตลักษณ์นะครับแล้วก็อันนี้นี่น่าจะเป็นความถึกอันนี้น่าจะเป็น stamina นะครับนี่เห็นไหมอันนี้เลยโอ้โหวากราชิตาฉันมาแล้ววิลเลียน พวกแกเนี่ยได้เวลาตายแล้วเพราะฉันคือ โอ้รู้ไหมยังไงล่ะกูว่าไร้สาระละไปกันดีกว่านะครับมารับ quest กันดีกว่ากับเดกูนะครับเนี่ย Green Hair Student นะครับเดเขาคงไปตั้งไม่ใช่เขาคงไม่กล้าตั้งชื่อว่าเดกูเพราะว่าน่าจะโดนลิขสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากๆแต่ว่ามาฆ่า7ตัวนะครับนี่นักเรียนที่ชอบบูลลี่คนอื่นนะครับไอ้พวกนี้นี่เนี่ยพวกบาปหนาเจอดิพลัง ที่ up stat มาแล้วหมัดน้ำแข็งนี่แน่นะครับไม่ใช่หมัดน้ำแข็งหมัดความแข็งฮึซึฮึซึฮึซึนี่ฮึซึไอ้พวกเด็กเกเรชอบรังแกคนอื่นเจอนี่หมัดแห่งความแข็งนี่นะ นี่นะครับแข็งอย่างกินไวอาก้ามา นี่ นี่แน่โอ้โหเละเป็นขี้นะครับนี่โอ้โหรู้สึกว่า นี่มัน โคเดว่า power พลังกูมันล้นออกมานะครับนี่ stamina จะหมดแล้ว <laughs> ดีนะเกมนี้ต่อยแล้วไม่ใช้ stamina นะครับไม่งั้นนี่คือกูว่าน่าจะสู้มอนไม่ได้ถ้ากูใช้ skill ไปด้วยฆ่ามอนไปด้วย เฮ้อนี่แน่ตายนะครับอีก2ตัวนักเรียนที่ชอบรังแกคนอื่นนะเขาไม่เรียกว่าฮีโร่หรอกนะ ไอ้พวกสารเลว เยี่ยมโอ้นี่คือเสียง up level คือมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมโอ้จ้าบมากๆเลยคราวนี้ให้ทำอะไรเนี่ยเอาเลยฮะตอนนี้นี่กูเปลี่ยนรหัสนะครับมันเล่นรหัสที่เทพกว่าเดิมนะครับนี่เลเวลตั้ง41เนี่ยแถมใช้อัตลักษณ์นี่เลย Cremation เน่เผามาเลยนี่ไฟสีฟ้านะครับซึ่งอัตลักษณ์นี่คืออัตลักษณ์ของดาบีนะครับนี่เจ้าวินเลียนตลอดกาลนะครับหรือว่าตัวร้ายสุดเท่นั่นเองนะครับนี่เป็นไง skill แรกนี่ skill แรกคือ skill เผานะฮะนี่โอ้ร้อน very hot อะเด้นี่ไง ทำไมกูรู้สึกต่อยแรงกว่าวะนะฮะนี่ skill แรกนะครับนี่เป็น skill เผานะ skill Z นี่ เผาเผาเผา baby burn นะครับ skill 2เนี่ยนี่เป็นการยิง blast นะครับเนี่ยพลังงานคลื่นไฟสีฟ้า <laughs> ไม่โดนใครเลย skill 2ฮ่านี่นะเผาเผาเผาโอ้เอ้า ไอ้นี่คือน่าจะมีอัตลักษณ์ warp นะครับ warp กูแล้วก็ฟันกูอะไรแบบนี้โอ้โห มึงเกินไปละ skill 3อ๋อนี่เป็นการเผานะฮะเหมือนกันแต่ว่าคราวนี้จะเผาวงกว้างมากขึ้นนะครับนี่นะครับอันนี้ skill แรกนะฮะ skill 2ปุ๊บนี่ เผาเผาเผา เอาเลยครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามด้วยวันนี้ไปละอย่าลืมมาเล่นกันเยอะนะไปละ กดติดตามกูด้วยขอร้องอ่ะ กูขอร้อง ขอร้องละ